ในวันที่ 31 พฤษภา ที่ถึงนี้นะครับเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับ คำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกในปีนี้คือเลิกสูบลดเสี่ยงคุณทำได้ทำไมถึงบอกว่าเลิกสูบแล้วถึงลดเสี่ยงครับเพราะว่าถ้าเราจะสูบบุหรี่เราก็ต้องปลดหน้ากากครับเมื่อปลดหน้ากากแล้วเราก็ต้องเอามือไปที่บุหรี่อีกถ้ามือไม่สะอาดก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ได้นะครับ การสูบบุหรี่มวนเดียวกันครับก็เหมือนดื่มน้ำแก้วเดียวกันก็สามารถที่จะติดโควิดได้ อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่อยู่ในช่วงของการ สูบบุหรี่อยู่ได้ เลิกสูบครับเพื่อตัวท่านเองและ คนในครอบครัวนะครับ บางคนใจแข็งหน่อยก็ หักดิบเลยนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่หักดิบได้เลย สำหรับคนที่ หักดิบยังไม่ได้นะครับก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์ 1600 นะครับหรือไปที่สถานบริการทุกแห่งนะครับเพื่อเข้าคลินิกอดบุหรี่นะครับอยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าคุณทำได้
เรามาช่วยกันลดละเลิกการสูบบุหรี่ ลดความเสี่ยง ลดตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 และยังช่วย ลดภาระหมออีกด้วยนะครับ